ดมิ่งอะตุ้มโอ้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  เอาเอาเอาทั้งสิเตะบอลทั้งสิเล่นโอ้ย
มันติดมันติด
มันติดถอยก่อน
มันติดไหม
เอามือถอยเออ
เอาไหม เออ
ลุง เออเอาพี่ดิวมาอีกแล้ว เอารอบเฮียนเข้าไป เบรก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 
สองแล้วสองแล้วหยุดหยุดหยุด สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอาบอลมาเตะมิงเอาบอลมาเตะ โอ้โหพูดอ่ะคึกมากเลยนะคะนี่พูดอ่ะ โอ้โห โชว์โชว์ครับโชว์ ไปใส่นั่นไปใส่นั่น พี่เดียวลูกบอลมาให้น้องเตะ ไปพังลานแล้ว โอ้ยสั่งพังเลยนี่ว่าเมียนไพ่เลยวะนี่
โอ้ฟังเลย
สิไปหาผู้ใด เฮ้
ไป
ตรงนั้นมันเป็นที่เล้าไก่นะมิ่งนะ
ไปจอบเลยไก ไป เดินเดิน
ไปใส่นะไปใส่นะอย่าอย่าอย่าขามรั่วเด้อมิ่งเด้ออย่าขามรั่วเด้อ
ไปเร็วไปเร็วเดิน
นั่นเอา ตุ้มโอ้โหสุดยอดสุดยอดมิ่งอะตุ้มโอ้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  เอาเอาเอาทั้งสิเตะบอลทั้งสิเล่นโอ้ยพอเปาเอาเอาทีละอย่างสิพูดนะ โอ้ย โอ้ย ขวดได้อันใดอันนั้นเลยเอาเอา
รองเท้าอีพ่อ
ลังเท้าลังเท้าลังเท้า โอ้ยนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บอลไปแล้วเด้อมิ่งมิ่งมาเอาบอลเร็วๆเอาบอลเร็ว
เห็นแล้ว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 เจ๊ โอ้
โอ้ย
เขาไปอีกแล้ว เดี๋ยว
เน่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  โอ้สังกะสี
ลมพัดสังกะสีไกลหลุด
พุ่นนะ <laughs> อีหยังอีหยังนี่โอ้โหระแวงระแวงมิ่งระแวงเนาะ
มา เร็ว มามาเตะนี่นี่
ตุ้ม
โอ้เข้าไปอีกแล้ว เฮ้ย มาเอา วิ่งวิ่งวิ่ง เตะ เตะ วัดอยู่ เอา เตะ
โอ้โห เสียงฟ้าห้องเด้อเสียงฟ้าห้อง เสียงฟ้าห้องมิ่งเขาไปเตะได้บาทเลยลูก เขาไปเตะได้บาทแล้วยันยัน ดูท้องฟ้านะคะ
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้โห
ไปอาลาด
เขาหาแม่เราบ่ อู้ได้ยินเสียงฟ้าห้องเธอเดียวเขาบาทเลยค่ะ
ย่านย่าน หรือแม่ไปกินนมบู
<laughs> ไปเติมพลังเตะมิ่ง
ไปกินนมหมากกว่าวะ เพราะว่าไปกินนมหมากกว่าวะ กินได้ป่าวะ
ปิดเลยปิดเลย
ปิดข้างหน่อยโอ้น้อง
ปิดเลยเลยเลยเสียออกมาแล้ว <laughs> เอ้ยยันปิดเอ้ยเอาเอา ดันสู่มิ่งบ่พ่อเป๋าเอา ให้ผมเล่นก่อนอย่าเพิ่งปิด โอ้โอ้โอ้ยห่างซะเนาะโอ้ยประตู
เออใช่เหยียบขา
ประตูห่างซะเนาะโอ้
เอา ทำได้สิปิดเลยไม่ยังไม่
ตุ้ม
เห็นไหม เอ๊ะ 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 เออนี่ต้อง
โอ้โห
พักก่อน
พี่ดิวอย่ามาล่อผมสิพูดดูดูท่าทางอุ้ยล่อผมเห็นหยังพี่ดิว
อุ้ยแห้ง
เอาวิตามินซีดิ
ไป
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเจอสุ
มัดมันไหนแล้วเลยมิ่ง
มัดไม่มัดไม่ก่อนเยอะๆ
เอาเอาเอาติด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 เฮ้ยหนอ
โอ้ย คนอ้วนเป็นสีบ่วะ
คนอ้วนยางยากว่ะ
เออ
ไม่หรอก
เอา นั่งลง
เต็มที่เลยลูกพี่
นั่งลง
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเร็ว
นั่งลง นั่งลง
นั่งลงก่อนเร็ว
ลงเลยดิ
น้องกลม
โอ้ดูดูจิมุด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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอนก่อน
เออนอนก่อนให้นอนเลยบ่ นั่งเลยเร็วพ่อเปาไม่เสตีตูดเลยได้นี่
เก็บสู้เก็บ สูงสูงไว้
สูง
สูงเอาป้อนสูงอีก
โอ้โห
เออ
อังหงำอังหงำ
เอาเก็บไหม เก็บสูง สูงไว้อีก
มันติด
ลิ้นมิ่ง
เดี๋ยว
มันติด
นุ่มมาก
มันติดถอยก่อน
มันติดไหม
เอามือถอยเออ
เอาไหม เออ
สูง เออเอาวิดีโอรับ
วิ ลิ้นมิ่งโคตรหนุ่มเลย
เออ
เลยเอาเก็บไหมเก็บไหม
ลิ้นมิง ลิ้นเจะคล้าของเด้
เก็บ
บหนุ่ม
สูง เดี๋ยวถอยกันถอยอีกเออสูงโอ้ยสูงเออจำจำ
เออ
เอาเก็บ
จำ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 
สูงไหมสูงถอยก่อน <laughs> สูงเออเอาเดี๋ยวนะต่อไปสวัสดีครับเอาครับครับเดี๋ยวไม่ไปก่อนเอาสวัสดีครับรอ
ขับก่อน
ครับ
ดีครับ
ครับรอกัน
ครับรอรอ
รอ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 สูงมือน้ำ
รอสุดๆรอสุดๆ
มือด้วยมือด้วย
รอสุดๆเอามือน้ำสูงสูงสูง เออัเอา
คร บเก่งมาก
เอาครับอีกไหมครับไปโอ้ยเก็บเก็บเก็บเฮีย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 
เอาโอ้ยหลุดหลุดน้ำเม็ดผมหลุดเลยเห็นบ่นี่โอ้ย
เฮ้ยเอาครับโอ้
ครับอีก
เอาหลุดอีกแล้ว
ยเฮียแล้ว เปล่าเฮียงเปล่าเฮียงเอาครับครับครับรอ
ครับกัน
ครับแล้วละ
เออ
หมดแล้ว
เอา
หมดแล้ว
เสียง เสียง
เสียง
เสียงน้ำ
เด็กแค่
ยีบเอามาอีกเป่าน้ำก่อนเป่าน้ำก่อน
หมดแล้วกดจีบไม่
เอามาอีกเอามาอีก เอาเอามาอีกเอามาอีก
ไปเป่าน้ำโชว์ก่อนนะเด้อ เอ้ย
เอาวิตามินซีไหม เออเอามาอีกหน่อยจังน้อย
แน่
เฮ้ย
โอ้มึงสิผ่านไปดูดิผู้เด่นมาบอกกันนี่เนาะ
ช่างฟังเนาะเอาเป็นช่างไพ่
กระติกน้ำเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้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 หยุดหยุดหยุดฮะฮะ
โอ้แตกก็เนาะกระติกเขาเนาะกระติกเขา
นี่หยุด
ถอย
ลมยัดเข้าไปข้างใน
โอ้ยหน่อย
ถังน้ำไม่เลยเด้นั่น
ถังไม่จิบเขาได้เลยนี่ เอ้ยคือหยุกมาได้วะ ทั้งหนักนี่ เนี่ย
วิ่งตามนมเม็ดอีกแล้วมิ่ง
ไปสามรอบ ไป
เอาแล่นให้ครบสามรอบก่อนเด้อจังค่อยป้อนเด้อ
ไปสามรอบ ไปแล้วไปแล้วเขาสีนั่งฝ่อทางนี้เด้อ ให้เรียนสามรอบก็ ออกกำลังกายพาบิวออกกำลังกาย เอา
พี่ดิวออกกำลังกายด้วยใช่ไหมสาม
แมน
หนึ่งรอบผ่านไปรอบที่สอง
รอบนะพี่ดิวนะ หนึ่งรอบแล้วครับหนึ่งรอบแล
เดี๋ยวเบรกเบรกให้นม้ก่อนเบรกให้นมก่อน
ว เอาอันนมละรอบอันเม็ดละเม็ดละรอบ
นมนมละเม็ดรอบละเม็ดรอบเม็ด
รอบละรอบกัน
เออไป ไป
นั่นอีก
ไปอีก เออไป ไปเดี๋ยวเอาเก็บใส่ยางขาก่อน ห่วงทางเพิ่นเอาคือบ่มากวะ คิดยังวะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอารอบเฮียนเข้าไปเบรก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 ้
สองแล้วสองแล วหยุดหยุดหยุดโอ้ย เอาวิ่งอ่ะสามรอบ
ไป
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะไประ
ผู้ใดสิเมื่อยเด้อบัดนี้เด้อ
ระหว่างคน
คน คน
ช่างหน่อยกับช่างไง คอยว่าสั่งหน่อยวะคุณเมื่อยวะ
สั่งหน่อยโอ้
สั่งตัวเลียนหนาไหมตัวหนาไหม
สั่งตัวแรงหนานะ
เบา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 
โอ้โหเก่งมากเลยสามรอบแล้วอู้ย
ไปอีก
เมื่อยเลย
เมื่อย
ไป อุ้ย
เมื่อยแล้ววิดีโอว่า เอ้ยครับครับรอรอครับนั่งนั่งสั่งนั่งเหมือน
นั่งนั่ง
อ่ะนั่งพักเลยแล้วแลนมาเมื่อยๆนั่งพักก่อน
นั่งครับ นั่งนั่งก่อน
เออ
นั่งก่อน
นั่ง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 
นั่ง
พี่เมียมานั่ง
นั่งเลยนั่ง
ที่เรียบเรียบพี่เมีย
นั่งก่อนเลย นั่งนั่งบัดเหนียวมันเมื่อยเนาะ
มาพี่มาพี่พับเพียบบางที ที่เรียบเรียบพี่เมียนั่งเรียบเรียบพี่เมียไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปอีกแล้วแลนตาม เอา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  เขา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 คากเขาคากเลยรับมาแล้วแลนตามพี่ดิวด้วยค่ะนี่ แลนตามพี่ดิวเลยเตะบอลไปพร้อมค่ะโอ้โห
โอ้ ว่าจะหยุดป่อนนมเพิ่นก็หยุดว่ะ เอ้ยตัวแตกซะเนาะ
เพื่อน
เป่าน้ำโชว์กันเร็ว
ไปไปเป่าน้ำก่อนไป
พี่ดิวมาทางพี่
มาแล้วพี่อย่าไปทางไหน
พี่ดิวโอ้ยตามตาม
เออลองตาม เอาตักเป่า เป่า
เออ
หมดแล้ว
หมดแล้วน้ำเป็นหมดแล้ว
ตักเป่า
อ้าว
หมดแล้ว
คน
ตัก
โอ้ย
กล้องกระเบิด
เป่าเป่า
เนาะหมดแล้ว
ตักเป่า
โอ้ยเนาะ
หมดแล้ว
เป่า
เพื่อน ไปเป่าให้พี่ดิว พี่ดิวเอาน้ำเม็ดมาเลยผมเป่าแล้วนะ
ตาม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 
มันหมดแล้ว
นมมานม นี่ นี่
เฮ้ยจังวะ
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมลากันแล้วครับสวัสดีครับ เอากินน้ำก่อน เออกินดีดิ